สวัสดีครับ ผม Suphaphit Yothee ในนามของ Tv โยธี ขณะที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ครับ คือ วันที่ 25 ตุลาคม 2563 ขณะนี้ข้าวกำลังออกรวงครับ น้ำก็มีเยอะนะ ออกรวงดีมากครับ เดือนหน้าน่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้ว วันนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ข้าวกำลังจะออกรวงครับ พายุไม่น่าจะมา ข้าวกำลังออกแล้วครับ ผมซูมมาใกล้ กำลังตากดอก นาปู่ตาครับ ขณะที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ถ่ายทำทางด้านตะวันตก ฝั่งนี้ก็เป็นของนางพุ่มโยธี ทางด้านเหนือ ทางด้านใต้ก็มีของนางสามารถโยธี ก็ข้าวกำลังออกรวงพอดีครับ น้ำก็ยังเยอะอยู่ น่าจะงามกว่าทุกปีปีนี้ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มขณะนี้เวลา 13 นาฬิกาครับ ข้าวถือว่างามกว่าปีที่แล้ว โอเคครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ